สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 12 กันยายน 2566 กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ที่จะมีการอัปเดตสภาวะการเงินการลงทุนและกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมนะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ UOB Kay Hian Fund ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็น Blackout Period นะคะ ที่จะไม่มีการคอมเมนต์ใดๆจากกรรมการเฟดนะคะ โดยมีการประชุมในวันที่ 20 ถึง 21 กันยายนนี้ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ ตลาดจับตาและให้น้ำหนักกับการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อในวันพุธค่อนข้างมากนะคะ รวมถึง Retail Sales แล้วก็ PPI นะคะ ในวันพฤหัส ซึ่งจะเป็นการบ่งบอกถึงแนวโน้มดอกเบี้ยท่ามกลางราคาน้ำมันค่ะ ที่เร่งตัวขึ้นมาทำให้ Bloomberg Survey ค่ะ มีการคาดการณ์ว่า CPI ค่ะ จะออกมาเร่งตัวขึ้นจาก 3.2% มาที่ 3.6% ในขณะเดียวกันค่ะ Core CPI จะปรับตัวลดลงนะคะจาก 4.7% มาที่ 4.3% ซึ่ง Core CPI ค่ะ ก็เป็น indicator ที่เฟดใช้วัดเพื่อคำนวณถึงเงินเฟ้อที่แท้จริงของเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ จากตัวเลข PCE ในปลายเดือนที่ผ่านมาค่ะ ที่มีการลดลงนะคะ จาก 0.4% มาที่ 0.2% ก็เป็นประเด็นที่บ่งชี้ได้ว่าการใช้จ่ายของคนอเมริกันค่ะ เริ่มเห็นการชะลอตัวลงนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของภาคบริการ และก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนอเมริกันค่ะ ที่ได้เคยแจ้งไปว่าเงินในบัญชีเริ่มลดลงนะคะ ภาระหนี้ที่สูงขึ้นโดยเฉพาะตัวของ student loan นะคะ อีกทั้ง auto loan นะคะ ที่มีมากกว่า 1 trillion นะคะ ในสหรัฐ ก็ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายของคนอเมริกันค่ะสูงขึ้นประกอบกับอัตราดอกเบี้ยค่ะ ที่เร่งตัวขึ้นติดต่อกัน 18 เดือนนะคะ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 22 ปีทำให้ต้นทุนของการกู้ยืมค่ะสูงขึ้น และการเข้าถึงสินเชื่อของธนาคารค่ะ ก็มีความยากขึ้นณระดับปัจจุบันนะคะ ถ้าเทียบจากปีที่ผ่านมา ซึ่งสาเหตุเหล่านี้ค่ะ ก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ Core CPI ค่ะ จะมีการชะลอตัวลงมานะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีในส่วนของต้นทุนพลังงานที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้เป็นการ เร่งให้ตัวของ Head Inflation แม้จะเป็นการเร่งให้ Head Inflation ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่จะพบว่า Core CPI ที่เน้นหลักๆนะคะ ในส่วนของ Service เริ่มเห็นการชะลอตัวลงมาค่ะ นอกจากตัวเลขนี้นะคะ ก็มีตัวเลข Retail Sales นะคะ ที่ทาง Bloomberg เขามีการ survey นะคะ แล้วก็บ่งชี้ได้ว่าจะมีการหดตัวเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งเป็นอีกปัจจัยที่ช่วย support ว่าภาคครัวเรือนของสหรัฐค่ะกำลังรับผลกระทบเกี่ยวกับอำนาจการซื้อนะคะ หรือกำลังซื้อนะคะ และจะทำให้ consumption ค่ะ มีการปรับตัวลดลงจากนี้นะคะ โดย Retail Sales ค่ะ จะมีการปรับตัวลดลงนะคะ จาก 0.7% มาที่ 0.1% Retail Sales ที่ไม่รวมตัวของ Auto นะคะก็จะลดลงจาก 1% มาที่ 0.4% แล้วก็ Retail Sale ที่เป็นไม่คำนวณรวมถึง Auto และก็แก๊สค่ะ ติดลบเป็นครั้งแรกนะคะ จาก 1% มาที่ลบ 0.1% ค่ะ ซึ่งภาพรวมทั้งหมดค่ะกำลังจะบอกว่าอะไรกำลังจะบอกว่าคนอเมริกันนะคะ หรือกำลังซื้อของคนอเมริกันเนี่ยโดยเฉพาะในฝั่งของบริการค่ะ ที่เคยแข็งแกร่งมาตลอดนะคะ เริ่มหดตัวลงแล้วนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ กรรมการเฟดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ยังคงเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง และอาจจะไม่ได้ทำให้เกิดความเจ็บปวดมากนักนะคะ เมื่อท่ามกลางการขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ ตลาดก็ให้น้ำหนักกับการคงอัตราดอกเบี้ยนะคะในการประชุมครั้งนี้นะคะแต่กลับมามองสำหรับการประชุมในเดือนพฤศจิกายนแทนนะคะซึ่งน้ำหนักล่าสุดนะคะก็มีการปรับตัวลดลงนะคะจาก ตัวของ Implied Rate ตอนนี้ก็น้ำหนักตอนนี้จาก 41% นะคะก็ลดลงมาที่ 39% ค่ะสำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก1ครั้งหลังจากที่เขาคาดว่าตัวเลข Core CPI แล้วก็ Retail Sales ค่ะโดยเฉพาะภาคบริการเห็นการชะลอตัวลงแล้วค่ะ รายงานของกระทรวงแรงงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็แสดงให้เห็นว่าการจ้างงานค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในเดือนมิถุนายนและก็กรกฎาคมนะคะแต่ก็เป็นการอ่อนแอ กว่าที่รายงานไว้ก่อนหน้านะคะอัตราการว่างงานมีการเร่งตัวขึ้นค่ะแล้วก็การเติบโตของค่าจ้างมีการชะลอตัวลง นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสของทางบาเคค่ะเขามีการบ่งชี้นะคะว่าการใช้จ่ายที่ถูกดึงเข้ามาในไตรมาสปัจจุบันนะคะจะสะท้อนให้เห็นในอีกช่วง3เดือนสุดท้ายต่อจากนี้นะคะก็คือไตรมาส 4นั่นเองนะคะโดยการกลับมาชำระคืนเงินกู้ของนักเรียนนะคะแล้วก็สินเชื่อที่เข้มงวดมากขึ้นค่ะรวมถึงค่าจ้างที่มีแนวโน้มจะชะลอตัวลงก็เป็นปัจจัยที่บ่งชี้ได้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐค่ะจะชะลอตัวลงอย่างมากในไตรมาส 4โดยการเติบโตนะคะจะลดลงเหลือเพียง 0.5% ต่อปีนะคะตั้งแต่เดือน ในไตรมาสสุดท้ายนะคะหรือตั้งแต่ตุลาถึงธันวาคมค่ะนั่นก็คือความท้าทายของเฟดนะคะที่หากเฟดเนี่ยจะคงมีแนวโน้มที่จะเข้มงวดต่อไปนะคะโดยเศรษฐกิจอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยที่รุนแรงนะคะนั่นอาจจะเป็นข้อผิดพลาดของทางเฟดที่อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองนะคะส่วนทาง Fed NewYork นะคะก็มีการสำรวจนะคะเกี่ยวกับคาดการเงินเฟ้อนะคะของ inflation expectation นะคะ แล้วก็ที่จะพบว่า เขามองว่าตัวของเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะทรงตัวในเดือนนี้นะคะก็อาจจะไปสะท้อนให้เห็นในไตรมาส 4นะคะทั้งนี้ก็จะพบว่าภาคครัวเรือนค่ะเริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับการเงินของตัวเองมากขึ้นแล้วก็มองตลาดแรงงานในแง่ร้ายที่มากขึ้นนั่นเองนะคะส่วน inflation expectation 1 ปีเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะจาก 3.5% มาที่ 3.6% นะคะส่วน3ปีก็ลดลงนะคะจากลดลงจาก 2.9% มาที่ 2.8% และ5ปีค่ะก็ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะจาก 2.9% มาที่ 3% ค่ะแต่การเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดเจนนะคะก็คือวิธีที่ผู้บริโภคมองการเงินของตนเองนะคะหรือว่าการรับรู้เกี่ยวกับเงื่อนไขสินเชื่อในปัจจุบันแล้วก็ความคาดหวังเกี่ยวกับเงื่อนไข เกี่ยวกับสินเชื่อในอนาคตนะคะก็มีการปรับตัวลดลงมาแย่ลงทั้งคู่เลยนะคะโดยการขอกู้ค่ะมีความยากมากขึ้นรวมถึงในอนาคตด้วยนะคะจากการสำรวจก็ยังพบอีกนะคะว่าอัตราการว่างงานค่ะจะสูงขึ้นในอีก1ปีข้างหน้านับจากนี้นะคะโดยโอกาสของการตกงานในปีหน้าเนี่ยเพิ่มขึ้น 2% เป็น 13.8% นะคะซึ่งสูงสุดนับตั้งแต่เมษายนปี 2021 ส่วนโอกาสในการเปลี่ยนงานโดยสมัครใจนะคะในปีหน้าก็มีการเพิ่มขึ้นนะคะ 1.9% เป็น 18.9% ในเดือนสิงหาคม นอกจากนี้มีความกังวลด้านเครดิตที่มากขึ้นนะคะเกี่ยวกับความสามารถในการรับเรื่องของสินเชื่อนะคะโดยครัวเรือนล่าสุดเนี่ยชี้ว่าการเข้าถึงสินเชื่อตอนนี้เนี่ยมีความยากมากกว่าแล้วก็ยากมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาซึ่งเพิ่มขึ้นสู่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่การเซอร์เวย์ที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกว่าพวกเขาคิดว่าไอ้ความคาดหวังในการที่จะได้สินเชื่อเนี่ยค่อนข้างยากมากขึ้นนะคะทำให้สภาพคล่องหรือเงินในกระเป๋าเนี่ยอาจจะมีการลดลงค่ะนอกจากนี้ค่ะความเสี่ยงเรื่องของเงินเฟ้อก็ เป็นตัวหนึ่งที่กระตุ้นให้ เกิดความกังวลเรื่องของต้นทุนที่สูงขึ้นนะคะก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันต่ออำนาจการซื้อหรือ purchase power ของคนอเมริกันนะคะแล้วก็อาจจะกระทบกับภาคเศรษฐกิจของสหรัฐในไตรมาส 4 และรวมถึงปี 2024 ค่ะ Bond Trader ค่ะเขาเชื่อว่าเฟดนะคะอาจจะยังไม่ได้เสร็จสิ้นสำหรับการปรับขึ้นในอัตราดอกเบี้ยส่วน Swap Trader ค่ะมองว่าดอกเบี้ยค่ะอาจจะคงในการประชุมครั้งนี้นะคะแต่ก็มีโอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งในเดือนพฤศจิกายนซึ่งตอนนี้ค่ะน้ำหนักยังเป็น 50-50 นะคะดังนั้นค่ะตัวเลขเงินเฟ้อรวมถึง Retail Sales นะคะแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆเนี่ยจึงมีความสำคัญมากจากนี้นะคะแล้วเชื่อว่าข่าวร้ายของเศรษฐกิจค่ะจะกลายเป็นข่าวดีต่อตลาดหุ้นค่ะ คาดการณ์ headline inflation นะคะตามที่แจ้งไปก็น่าจะมีการเร่งตัวขึ้นนะคะจากตัวของราคาน้ำมันที่เร่งตัวขึ้นนะคะสำหรับ head inflation ส่วน core CPI ค่ะที่ไม่รวมต้นทุนและอาหารก็มีการชะลอตัวลงมาแต่หากมาพิจารณาเป็นรายเดือนนะคะจะพบว่า CPI โดยรวมค่ะจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 0.6% ก็ถือเป็นการเพิ่มขึ้นค่อนข้างรุนแรงนะคะตั้งแต่มิถุนายนปี 2022 ที่ผ่านมาค่ะโดยปัจจัยหลักๆก็มาจากราคาน้ำมันที่เร่งตัวขึ้นซึ่งก็เป็นการเพิ่มขึ้นนะคะจากการลด supply นะคะไม่ใช่เป็นการเพิ่มขึ้นจาก demand ที่มากขึ้นในตลาดโลกค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนำโดย NASDAQ นะคะที่เร่งตัวขึ้น 1.2% ค่ะจากหุ้นหลักๆก็มาจาก Tesla นะคะที่ Morgan Stanley มีการเพิ่มน้ำหนักในการ ลงทุนนะคะและ Apple ค่ะที่จะมีการ launch new product ในวันที่ 15 นี้ค่ะ ค่าเงินดอลลาร์ค่ะอ่อนค่าลงในกรอบนะคะในขณะเดียวกัน bond yield นะคะก็มีการเร่งขึ้นทั้ง2ซีรีส์นะคะทั้ง10ปีแล้วก็2ปีนะคะโดย 2 year เนี่ยใกล้แตะระดับเดิมนะคะที่ 5% ในขณะที่ 10 year ก็เร่งตัวขึ้นมาที่ 4.29% นะคะจากภาพเศรษฐกิจที่ตอนนี้เชื่อว่ายังแข็งแกร่งนะคะประกอบกับ supply bond ค่ะจากภาครัฐที่มีการเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะโดยรัฐเนี่ยต้องหาเงินจำนวนมากเพื่อชดเชยกับการขาดดุลงบประมาณของรัฐบาลกลางที่เพิ่มขึ้นนะคะก็เลยส่งผลให้ราคามีการปรับตัวลดลงมาแล้วก็ยิวมีการเร่งตัวขึ้นไปค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวบวกในกรอบนะคะในทิศทางเดียวกับเอเชียซึ่งเช้านี้ที่คาดว่าอาจจะออกมาปรับตัวผสมผสานนะคะซึ่งจีนค่ะมีการ improve ขึ้นนะคะหลังจากที่ตัวเลขการปล่อยกู้นะคะมีสัญญาณเชิงบวกที่มากขึ้นซึ่งบอกถึงสภาพคล่องนะคะที่ก็กลับเข้ามาสู่ระบบในเศรษฐกิจจีนเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะนั่นแสดงว่าแผนของรัฐบาลค่ะที่กระตุ้นก็เริ่มได้ผลนะคะแม้ว่าจะไม่ได้ขยายตัวอย่างเต็มที่แต่ก็เห็นการฟื้นตัวได้ในระยะสั้นค่ะตั้งแต่เงินเฟ้อที่ประกาศในวันเสาร์ตามที่แจ้งไปนะคะว่ามีการฟื้นตัวขึ้นรวมถึง PPI ค่ะที่ฟื้นตัวจากการหดตัวมากขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะการฟื้นตัวของจีนนะคะอาจจะเป็นเพียงระยะสั้นๆนะคะและตลาดยังรอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนเพิ่มเติมนะคะโดยเชื่อว่าวันที่ 19 นี้ค่ะจะเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีก 10 basis point นะคะส่วนตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจในวันศุกร์นี้นะคะจะออกมาสะท้อนถึงการฟื้นตัวที่มากขึ้นนั่นเองนะคะนั่นจึงเป็น sentiment เชิงบวกระยะสั้นสำหรับตลาดหุ้นจีนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ